หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ด้วย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ ห้า ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของทีมเรา ที่ออกมาพูดแบบได้ใจแฟนบอลไปแบบเต็มๆ เมื่อเขาได้ประกาศลั่นเลยว่า ถึงลิเวอร์พูลจะไม่ใช่เต็งแชมป์ในการแข่งขันรายการใดๆ ในสายตาของคนอื่น แต่เขาและลูกทีมก็ไม่ได้สนใจ เพราะโฟกัสแต่การเดินหน้าคว้าชัยชนะในเกมการแข่งขันเท่านั้น ผมพอใจกับสถานการณ์ของเราในตอนนี้นะผมบอกกับลูกทีมของผมไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วว่า หากมีใครมาบอกเราตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ว่าเมื่อถึงสิ้นเดือนมีนาคมหรือต้นเดือนเมษายน เราจะมาอยู่ในสถานการณ์แบบที่เราเป็นอยู่ในเวลานี้ ที่เรายังคงอยู่ในการแข่งขันทุกรายการ ได้คว้าแชมป์ไปแล้วหนึ่งถ้วย และมีทีมที่มีสภาพพร้อมสรรพแบบนี้ เราก็คงจะแทบไม่อยากเชื่อเลยด้วยซ้ำ คล็อปป์กล่าว ในฟุตบอลถ้วยนั้นเราเองก็คงไม่สามารถที่จะทำไปให้ดีกว่านี้ได้อีกแล้ว ดังนั้นหากมันจะมีสถานการณ์ที่ดีกว่านี้ได้ มันก็มีเพียงทางเดียวเท่านั้น นั่นก็คือการที่เรานำหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปสัก ยี่สิบ คะแนนหรืออะไรแบบนั้น แต่นั่นเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นแล้วสำหรับเราทุกอย่างโอเคดี และเราก็มีความสุขกับสถานการณ์ที่เรากำลังเป็นอยู่เราอาจจะไม่ใช่ทีมเต็งในการแข่งขันสักรายการใดเลยก็ได้ แต่ใครจะแคร์กันล่ะ เราก็แค่จะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในเกมการแข่งขันในแต่ละนัดเท่านั้น การที่เราจะรักษาสถานะในการลุ้นแชมป์เอาไว้ได้ เราจำเป็นที่จะต้องคว้าชัยชนะในเกมการแข่งขันให้ได้ มันอาจจะเป็นงานที่ยากสำหรับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันนัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกที่จะต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเอติฮัดสเตเดียม ซึ่งเราก็คงไม่สามารถที่จะไปปกปิดในเรื่องนั้นได้ ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวที่สองของวันนี้ยังคงอยู่กับการออกมาแสดงความคิดเห็นของเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นถึงนักเตะภายในทีมของเรากันบ้าง หนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมในตอนนี้ก็คือทางดีโอโก้ โชต้าหลังจากเขาทำประตูได้ในเกมล่าสุดกับทางวัตฟอร์ด ซึ่งทำให้เจ้าตัวยิงแตะหลัก ยี่สิบ ประตูได้เป็นครั้งแรกในเส้นทางอาชีพของเขา นั่นทำให้คล็อปใช้โอกาสดังกล่าวออกมากล่าวชื่นชมผลงานของโชต้าเป็นการพิเศษ และยกย่องเลยว่านี่คือนักเตะที่มีคุณสมบัติพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดแข้งระดับโลกได้ มันชัดเจนมาเสมอว่าเดียโก้ไม่ใช่ปีกธรรมชาติ แต่เป็นกองหน้าที่สามารถขยับออกมายืนเล่นเป็นปีกได้ และเขาก็สามารถลงเล่นเป็นตัวริมเส้นได้ทั้งสองฝั่งของสนามอีกด้วยนะ คล็อปกล่าว ขอขอบคุณพระเจ้าที่เขาเล่นได้ทั้งสามตำแหน่งในแดนหน้า และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆด้วย ในเกมการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา มันสำคัญที่นักเตะจะต้องได้เล่น แม้ว่าบางคนอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของพวกเขา นั่นหมายความว่าบางครั้งเราอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หากพวกเขาเหล่านั้นเคลื่อนที่น้อยกันเกินไป สถานการณ์แบบนี้มีความยืดหยุ่น และโจโกเมสเองก็เติมเกมขึ้นมาสูง เขาได้บอลและก็ครอสบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ทว่าหากมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มันก็จะกลายเป็นลูกครอสอีกลูกที่ไม่ได้มีผลอะไร ดังนั้นการที่โชต้าโฉบเข้ามาและทำประตูให้กับเราได้ มันจึงกลายมาเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง เขามักจะก้าวขึ้นมาอยู่เสมอ แต่ผมก็เคยบอกไปแล้วสองครั้งว่า สมัยที่เขาลงเล่นกับทางวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์นั้น บทบาทของเขาแตกต่างออกไป แต่เขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลยนะ นั่นทำให้เราคิดว่าเราอยากจะได้ตัวเขา จากนั้นเมื่อเขาย้ายเข้ามา เขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นอย่างมาก เขาอยู่ในช่วงอายุที่เหมาะสม เขากำลังเติบโตขึ้นมาสู่จุดสูงสุด และกลายมาเป็นกองหน้าระดับโลกไปทีละขั้น เมื่อพูดถึงเรื่องของทางดีโอโก้ โชต้ากันไปแล้ว ข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูทัศนะจากอดีตนักเตะเก่าของเรา อย่างทางปีเตอร์ เคร้าชถึงดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสกันบ้าง ในตอนนี้โชต้าขึ้นมารั้งเป็นรองดาวซัลโวสูงสุดของพรีเมียร์ลีกหลังกดไปแล้ว สิบสี่ ประตู เท่ากับซนฮึงมินของทางท็อตแนมฮอสเปอร์ และเป็นรองเพียงทางโมฮัมเหม็ดซาล่าห์ที่ยิงไปแล้ว ยี่สิบ ลูกเพียงคนเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามในขณะที่ทางเยอร์เก้น คล็อปป์มองว่าโชต้ามีความเป็นศูนย์หน้ามากกว่า แต่สำหรับเคราชแล้วเขากลับมองว่าดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีเป็นผู้เล่นในตำแหน่งปีกหรือตัวริมเส้น ทว่าสิ่งที่ทำให้เคราชชื่นชมในตัวโชต้ามากที่สุด ก็คือสัญชาตญาณในการทำประตู จากที่เรามักจะเห็นเขาไปอยู่ถูกที่และถูกเวลาเสมอ ซึ่งไม่ใช่คุณสมบัติที่จะสามารถหาได้จากนักเตะโดยทั่วไป สิ่งที่ผมรักในตัวเขาน่ะหรอ เห็นได้ชัดเลยว่าคุณอาจจะมองเขาเป็นผู้เล่นในตำแหน่งปีก แต่เขากลับเหมือนกับเป็นหมาจิ้งจอกที่ได้กลิ่นเหยื่อของเขายามที่อยู่ในกรอบเขตโทษ เคราชกล่าว การเคลื่อนที่ของเขานั้นมันสุดยอดมาก และมันก็ช่วยให้เขาสามารถจบสกอร์จนกลายเป็นประตูได้ นอกจากนี้สิ่งที่เขายังทำได้ดีมากๆอีกด้วยอย่างน่าเหลือเชื่อเลยก็คือการเล่นลูกกลางอากาศ เขาเล่นลูกโหม่งได้อย่างสุดยอดมาก ทั้งที่ตัวของเขาก็ไม่ได้สูงใหญ่อะไรมากมาย เราได้เห็นตั้งแต่เกมที่เขาไปลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสในช่วงพักเบรกทีมชาติแล้วว่า เขาเป็นคนที่โหม่งประตูได้ยอดเยี่ยมขนาดไหน สิ่งสำคัญก็คือการเคลื่อนที่ที่สุดยอดของเขาในการตัดหน้าผู้รักษาประตู เขาแสดงมันให้เห็นมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า และสถิติการทำประตูของเขาในเรื่องของลูกกลางอากาศนั้นก็น่าทึ่งมากด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สี่ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูการเปรียบเทียบระหว่างสตาร์ดังของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์กับอดีตแข้งเก่าที่ปัจจุบันย้ายไปเล่นกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างทางราฮีม สเตอร์ลิง มาทางโทนี่ คัสคาริโนอดีตศูนย์หน้าของเชลซีที่ออกมายกย่องผลงานของสเตอร์ลิงในภาพรวมฤดูกาลนี้เลยว่าดีกว่าซาล่าห์เสียด้วยซ้ำแม้สเตอร์ลิงจะยิงประตูในการแข่งขันทุกรายการไปเพียง สิบสี่ ลูกกับ เจ็ด แอสซิสต์ ส่วนทางซาล่าห์นั้นกดไปถึง ยี่สิบแปด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์ด้วยกัน ราฮีม สเตอร์ลิงเล่นได้อย่างน่ากลัวมากจริงๆเลยนะในตอนนี้เขาเล่นได้สุดยอดมากในรอบปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ผลงานของเขาก็ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด คัสคาริโนกล่าว ผมคิดว่าในฤดูกาลนี้ตอนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เซ็นสัญญากับแจ็คกรีลิชเข้ามา ผมคิดว่าทางราฮีมจะต้องหลุดออกจากทีมหรือได้เล่นเป็นเพียงแค่บางส่วนให้กับพวกเขาเท่านั้น ทว่ามันกลับเป็นตรงกันข้ามกันเลย ในตอนนี้เขาแทบจะกลายมาเป็นตัวจริงแบบถาวรของทีมไปแล้ว ไม่ว่าจะลงเล่นทางกราบซ้ายหรือทางกราบขวา เขาก็ปั่นป่วนคู่แข่งได้อยู่ตลอด เมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว เขาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมชาติอังกฤษ ราฮีมกำลังเล่นได้ดีที่สุดในเส้นทางอาชีพของเขาเลยก็ว่าได้ นั่นดีกว่าตอนที่เขาอยู่กับลิเวอร์พูลและดีกว่าทุกช่วงของเขาที่อยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วย ส่วนทางโมฮัมเหม็ด ซาล่าห์นั้นอาจจะสุดยอดมากในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ แต่ในการแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเขากลับทำได้ไม่ดี เขามักจะมีปัญหายามไปเล่นกับทีมชาติ ในช่วงหนึ่งหรือสองเดือนที่ผ่านมา เขาก็เล่นได้ไม่ดีเอาเสียเลย ดังนั้นผมคิดว่าหากเราวัดกันตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลเป็นต้นมา หรือแม้แต่ย้อนกลับไปถึงช่วงยูโร ผมก็คิดไม่ออกเลยว่ามันจะมีนักเตะคนไหนที่เล่นดีกว่าสเตอร์ลิงแม้แต่ทางซาล่าห์ก็ตาม เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูข่าวคราวในตลาดซื้อขายนักเตะกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรา จากอนาคตที่ยังมีความไม่แน่นอนของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ซึ่งข่าวสารที่ออกมาในแต่ละวันเกี่ยวกับตัวเขานั้นก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาทำให้สถานการณ์ยังคงเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอด อย่างไรก็ตามตราบใดที่เจ้าตัวยังไม่ได้จดประกาศเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรอย่างเป็นทางการโอกาสที่เขาจะอำลาทีมไปไม่ว่าจะเป็นในช่วงซัมเมอร์นี้หรือตอนหมดสัญญาในปีหน้าก็ยังคงมีอยู่ ล่าสุดทางนิโคโล ซักคารินีนักข่าวชื่อดังชาวอิตาเลียนก็ได้มาเปิดเผยถึงหนึ่งในเป้าหมายที่ทางลิเวอร์พูลได้เล็งเอาไว้หากเกิดกรณีที่ทางซาลาห์ต้องย้ายออกจากทีมไปซึ่งนั่นก็คือเลาตาโร่ มาร์ติเนสหัวหอกตัวเก่งของทางอินเตอร์มิลาน สำหรับเลาตาโร่ มาร์ติเนสนั้นสถานะของอินเตอร์มีความชัดเจนเป็นอย่างมากว่าพวกเขาให้หัวหอกชาวอาร์เจนตินเป็นศูนย์กลางและพื้นฐานในโปรเจกต์การทำทีมของพวกเขาในอนาคตซักคารินีกล่าว อย่างไรก็ตามในท้ายที่สุดหากมันมีข้อเสนอมหาศาลเข้ามาอินเตอร์เองก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนใจได้เราได้เห็นมันเกิดขึ้นมาแล้วกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นการขายอัคราฟฮาคิมีหรือโรเมลูลูกากูออกไป เราต้องทำความเข้าใจกับสถานะของพวกเขาด้วยว่าหากมันมีสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาและเดินหน้าทาบทามนักเตะอย่างจริงจังมันก็มีความเป็นไปได้ หนึ่งในทีมที่เป็นไปได้นั้นก็คือลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ย้ายทีมออกไปในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้มาร์ติเนสก็จะถูกมองเป็นตัวแทนของเขาแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ